มาแล้วเว้ย ไม่ยง ไม่อยู่มันแล้วเบอร์ลินมาบุกที่มอสโกดีกว่า เฮ้ย มอสโกนี่มันนอบางที มา ไหนก็มาแล้วเว้ย ไหนวะไปทางไหนวะเนี่ย เอ้ย ไหนวะ อ๋อทางนี้โอเค ไปไปไปพวกเราไปไปไป ไปทางนี้สินะ โอ้โหรถถัง ไป ไหนก็ได้ป่าไปแล้ววะ ชุบก่อนชุบตัวเองก่อน มาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ว้าตาย โอ้โหรถโอ้ยเดี๋ยวโคตรดิฟโอ้โห จะดิฟไปไหนวะเนี่ย มา จะดิฟไปไหน โอ้โห เร็วนิดเร็วหน่อยไม่ได้แล้ว ถังอีกขึ้นเฉย ไม่ต้องวนไม่ต้องเลี้ยวมาละโดนลงมาเละมาชึบมา คนบัญชาค่ะ commander ตายแล้ว ตายแล้ว หัวไป มันยิง commander รถถังเราตายโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมันยิง airborne ไม่ตัวมาทีละตายหมดเลย มาแล้วเว้ยรถเพื่อนเราที่เป็น airborne เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห สงครามไม่อยู่รอบด้าน ไหนกันอยู่ไหนกัน ไหน เตรียมมันอยู่กระสุนเจาะก่อนเตรียมไว้เลยจะรถทางอีกฝ่ายหนึ่ง โอ้แม่งตึ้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 งเลยเว้ยเฮ้ย วะ อยู่ไหนกันวะ แต่เราจะไม่โผล่หน้าออกมาจากรถแน่นอนมันต้องโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยใครวะใครวะไอ้ใครวะ ไม่อยู่มันก็พุ่งมา เฮ้ยเฮ้ยอ๋อเพื่อนเราเพื่อนเรา เฮ้ยเฮ้ยทำไรทำไรอะ ทำไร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  ไม่ตายเว้ยเฮ้ย วะ ไม่มีรถถังเฮ้ยใครเฮ้ยเฮ้ยทำไรเฮ้ยเฮ้ยทำเฮ้ยไปไหนไปไหนหนีไปไหน เฮ้ย เฮ้ยรถถังเนี่ยเฮ้ยไม่รถถังทำไมรถถังที่นอเฮ้ยใครปาระเบิดใส่เราเหรอ ปาระเบิดใส่ข้า ไม่แม่งแตกทำไมรถถังที่นอร์มันดีมันต่างอย่างรถถังที่เบอร์ลิน นานแงะเราเจอศัตรูแล้ว วาลีจะมัด reload reload ดิโอ้โห ไม่ตายหนัดเดียวเลยเหรอเฮ้ยแม่งหนัดเดียวกันเลยทีเดียวอย่าเข้ามานะเว้ย อย่าเข้ามานะเว้ย ไงทำอุ้ย แล้วมันยิงมันตายนัดเดียวเลยเว้ย มันลืมต้องเสริมมันจะลืม แต่ตอนนี้คนขับเราเหลือคนเดียวแล้วต้องสลับขับอย่างเดียวตอนนี้ นั่นไง นั่นไง ทำได้แค่เป็นเป้าเคลื่อนที่แล้ววะมา พุ่งชนแม่งเลย เอ้าอุ้ย รถถังแม่งพังเฮ้ย รถถังแม่งพังกลายเป็น gunner ก่อน เยอะแม่งพังหมดแล้ว แม่งพังทั้งคันเลย เอาเดี๋ยว หนีไปพักก่อนหนีไปพักก่อน มาซ่อมส่วนไหนดีก่อนดีวะ ซ่อมเราให้มันหันหัวไว้ได้ก่อน เอาหันหัวให้ได้ก่อน ซ่อมโอ้ตายหมดเลย ไม่รถถังเรายังทิ้งอยู่เลยเว้ย รถถังมันจะตายไปแล้วแต่เรากลับเราแอบมาขึ้นคืนได้ไหมไม่แอบมาขึ้นคืนได้ด้วย <laughs> ขยับได้เปล่าวะ เฮ้ย ขยับได้เปล่าวะ เฮ้ย มาได้เว้ยได้เว้ยได้เว้ย เฮ้ย มันขยับได้ มันขยับได้ มันขยับได้เว้ย เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย เอาที่ทำไงครับเกมมันก็แหลก อุ้ย รถ ควันออกรถควันออก โอ้โห ยังรอดมาคนเดียว แล้วเว้ย อุ้ยโอ้โห ยังดูเดือดกันแท้ ขึ้น แม่งเลย บรรจุกระสุน พร้อมยิง เดี๋ยว อะไรตรงนี้มันเกะกะจังวะออกไปดิ เฮ้ย ไม่เกะกะจังแท้ไปแล้ว มา เรา จะเคลื่อนย้าย ไงวะ เคลื่อนย้ายไงวะ นี่เอาอันนี้ซ่อมเอาเพื่อนเราแม่งไปแล้ว บนบ้านมันอยู่กันบนบ้านมันอยู่กันบนบ้าน อะไรมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น เรียบร้อย หนึ่งศพแล้ววะ เฮ้ย เอ็งใครอะ มีสติหน่อยสติตอนยิงอะโอ้แม่ง ขาดหมดเลยโอ้เฮ้ยแต่รถถังอะไรวะนะโอ้โห แม่งโอ้ยแต่ โอ้โอ้โห โอ้ โอ้ มา เราเกิดมาเกิด แก่เจ็บตายก็คล้ายกันตรงนี้ก็ทำอะไรกันเนี่ยเขา อย่างนี้เลยเหรอวะ โอ้โอ้โห ไม่ดูแต่ผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาละทุกท่าน วันนี้ผมจะให้คุณพบกับนวัตกรรมใหม่ ที่จะพลิกโฉมสงครามโลกครั้งที่2ไปตลอดกาล ปัญหาการถูกบุกรุกจากอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่เกิดขึ้นเป็นอันขาด เตรียมดูให้ดีดู ไม่กะจะให้ใครเข้าได้ใช่ไหมเนี่ย ไม่กะจะให้ใครเข้าได้ใช่ไหมเนี่ย หากว่าคุณสนใจนวัตกรรมใหม่นี้คุณสามารถสั่งซื้อได้เลยภายในเงินเพียง$1เล่นอะไรวะเนี่ย ไปเถอะ เจ้ามาเพื่อเหตุใด เจ้ามาเพื่อให้ข้าพังไง นั่นรถถังมันมาฝั่งนู้นแล้ว เจาะยางมันเจาะยางเจาะยางเจาะยาง อุ้ยแม่งทำอะไรไม่ได้เลยอุ้ยเอาคนขับมันลงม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 า คนขับมันลงมาคนขับมันลงมา อุ้ยเพื่อนรถคนขับมันลงขับมันลงมา ปาระเบิดไปแล้วครับ มันมาแล้วมันมาแล้วบัว โจมตี ไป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  โจมตีโจมตีโจมตี มันจะมายึดจุดเราให้ได้เอาบุกเข้าไปบุกเข้าไป โอ้โหมันบังคับคนลาบเข้าด้วยเว้ย วะมันอยู่ในส่วนไหนของฐานแล้ววะ เอาเว้ย โอ้โหไม่โดนระเบิดอีก ไม่ ใช่ ขึ้นขึ้น ขึ้นเอา มันติดตาม โอ้ยเข้ามาแล้วโอ้โห เข้ามาถึงด้านไหนแล้วเข้ามาถึงด้านไหนแล้ว เข้ากันมาถึงด้านไหนแล้ว มันเข้ามาถึงด้านไหนแล้ว เฮ้ยโอ้โห ตายกันหมดเลย เฮ้ย โอ้ ตายหมดเลย มันใกล้ถึงการวิบัติแล้ว เรากำลังจะทำลายมันได้แล้ว เย่ มุบเอามุบเอาเย่ ระเบิดตรงนี้ เราก็เข้าในทางที่ไม่มีใครเข้ากัน มาแล้วเว้ย อุ้ยไหน อยู่ด้านหน้าเลยเว้ยเฮ้ยอย่ายุ่งโห โนสโคป อะไร โอ้โห โอ้ ตาหนอน เฮ้ย มันบุกเข้ามากันตายแล้วเว้ย มันบุกกันเข้ามาได้ครึ่งต่อครึ่งแล้ว โซนนี้จะไปเป็นของเราอีกต่อไปแล้วเอามันลดลงแล้ว เรากลับมาเอามันข้าวมันเพิ่มไปอีกแล้ว โอ้แม่งข้างนอกแม่งวินาศสันตโลกันมากเลย แม่งไหนขอดูข้างนอกดิข้างนอกแม่งพังเละเทะขนาดไหนแล้วโอ้โห แม่งวินาศสันตโลขนาดนี้เลยวะเนี่ย เฮ้ยเราจะชนะแล้วเว้ยเราใกล้ชนะแล้วเฮ้ย มันลงมาจากตรงนั้นกันนี่เองโอ้ ไม่เป็นไรเราอาจารย์นั่นไงตายหมดเลย เราชนะแล้วเว้ย เราชนะแล้ว แน่นี่ วิ่ง เดินไปอีกสิข้างนอกโอ้ย โนสโคปโดนด้วยวะโอ้โหเลยเฮ้ย เพื่อนเราเองใจหมดเลย เราจะชนะแล้วเว้ย13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ชนะ ชนะเว้ย โอ้ รู้ใช่ไหมว่าต้องทำอะไรอ่ะ กดพับจอซะ แล้วก็ไปกดติดตาม สำหรับวันนี้ โอ้โห 4 ทุ่มแล้ว โอเคไปนอนก่อนละ
Yeah, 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 yeah. Oh.